สวัสดีครับพี่น้องผมล่อนมิตซูอีสานนะครับจากช่อง YouTube นะครับFacebook ในเพจนะครับกะมิตซูอีสานนะครับพิมพ์เข้ามามิตซูอีสานนะครับเสียงคลิปผมจะเป็นเพจผมเด้งขึ้นมานะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วนะครับผู้ใดที่เห็นคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งอีกแล้วครับ ไททัน4ประตูเกียร์ออโต้นะครับพี่น้อง GLS นะครับเริ่มต้น 882,000 บาทนะครับนี่ครับมาเข้าแต่งยังไงแน่ผ้ามาเบิ่งเลยครับนี่ นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสีดำนะครับตัดกับสีส้มสีขาวสีบอลเงินนะครับนี่ครับตัวหนังสือนะครับ มันสีเด่นนะครับเป็นบ่ไททันสปอร์ตนะครับจ้างหนาดำนะครับ แล้วก็มีขอบไฟหน้าแบบไม่พี่น้องครับเบิ่ง ไฟหน้าแบบตัดแดงนะครับนี่มีโลโก้ไททันพร้อมนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำด้านนะครับ นี่ แล้วก็ขอบคิ้วกันชนหน้าลูกค้าก็เลือกมาเป็นดำด้านนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นดำด้านนะครับตัวสเกิร์ตหนานะให้มันเข้ากันเลือกให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็มีหูหลอกแดงแล้วก็มีไฟ daylight ให้กันนะครับไฟสวยงาม นี่ครับ ให้มันเข้ากับคิ้วล้อตัวนี้นะพี่น้อง คิ้วล้อ6 นิ้วมีหมุดดำด้านนะครับนี่ครับ บวกกับล้อแม็กพี่น้องโอ้ ล้อแม็ก ยางแฮนคุก แม็กแฮมเมอร์นะครับขอบ16นะพี่น้อง สายลุยจักน้อยนะครับ สวยงามแล้วก็นี่ครับเลือกดำเงาลงมาเลือกดำเงาขอบกระจก นะครับ เบาล่องมือเนี่ยครับดำเงาดำด้านเบิดเนาะ ดำด้านนะครับ นี่ อันนี้ศาสตร์ไล่แอดลีดมาเลยครับนี่ครับ ตัวนี้มันเป็นแอดลีดนะพี่น้องเบื้องไกลๆอาจจะเป็นคือแอดลีดจังน้อยนะครับ ใส่สติกเกอร์แอดลีดนะครับคิวหลอกข้างหลังเป็นไหน งามป่ะพี่น้องแล้วก็ นี่ครับขาดไม่ได้กัน roll bar สปอร์ตนะครับพี่น้องเป็นไง โอ้งามมีหลีครับนี่สีส้มไม่งามครับพี่น้อง มาเบิ่งข้างหลังยังไง นี่มีขอบไฟท้ายขอบไฟท้ายแบบไม้นี่ครับพี่ตัดแดงแบบนี้ครับ สวยงาม ข้างหลังไม่ได้เห็นอย่างไรนะครับ นี่ roll bar เขาก็จะมีไฟให้เก่านะครับไฟเบรกดวงที่3อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเบิ้งออปชันตัวนี้ยังไง ตัว GLS เกียร์ออโต้นะครับนี่ครับ ปกติเป็นเบาะผ้านะครับพี่น้องใส่เบาะหนังให้ไปเลยครับด้ายแดงยิบด้ายแดงนะครับ เป็นยังไง เบาะหนังด้ายแดงนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบ เกียร์รีโมทแบบนี้นะครับเสียบสตาร์ทนะครับมีถึง2ดอกคือกันนะครับ นี่พวงมาลัยก็จะมีแค่ ควบคุมวิทยุรับสายวางสายซื้อนะพี่น้องหน้าจอมีให้กันนะครับหน้าจอแอร์ออโต้นะครับนี่เบื้องระบบเกียร์ ออโต้6 speed นะครับ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังนะครับพี่น้อง นี่ละ อันนี้จะพาเบิ้ง อยากบอกพี่น้องว่ามันแต่งในทุกรุ่นอีหลีครับพี่น้อง นะครับ สนใจรุ่นไหนสอบถามเข้ามาเลยครับแคป 4ประตู นะครับแต่งได้เบิดฮอตปาเจโร่ก็แต่งได้ครับเนี่ยครับหนาปาเจโร่แต่มันก็จะออกมาคล้ายๆกันแล้วนะครับพี่น้องนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับจากเบื้องรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับอยากสอบถามของแต่งราคารุ่นชิ้นไหนนะครับ หรือว่าลูกค้ามีรถอยู่แล้วก็ สอบถามเข้ามาได้ว่าอยากแต่งแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้15ไปกับไททันคันนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ